สวัสดีครับ กลับมาอีกรอบนะครับ พอดีว่ามีเรื่องอยากจะแชร์เกี่ยวกับ Subaru นะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปที่ 4 คลิปที่ 5 แล้วมั้งฮะคลิปนี้ นะครับ ผมขอพูดนิดนึงเนาะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทดลองไปถ่ายน้ำมันเครื่องข้างนอก ผมคิดว่าเป็นประเด็น อย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะเวลาทุกคนก็ซื้อรถเนี่ย คือถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะเข้าบริการนอกศูนย์ นะครับซึ่งครั้งนี้ผมมีโอกาสได้ทำอย่างนั้น ผมตัดสินใจนะครับ เปลี่ยนจากศูนย์บริการ Subaru ไปใช้ บริการที่ปั๊มน้ำมัน Shell ซึ่งผมคิดว่าเกรดน้ำมันเครื่องที่ใช้เนี่ยน่าจะเกรดเดียวกันเพราะในศูนย์เนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นของ Mobil 1 นะครับ 5W 5-30 นะครับผมจำได้ 5W-30 มั้งฮะ ใช่ค่าบริการในการเข้าศูนย์แต่ละ 10,000 กิโลต่อครั้งเนี่ยผมจำได้ว่าอยู่ประมาณ 5,000 นะครับอาจจะมีส่วนลดหน่อยแล้วหลังๆเนี่ยผมเริ่มมีเรื่องของ ค่าแรงเข้ามานะครับตั้งแต่เกิน 100,000 กิโลเนี่ยค่าแรงตกอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทผมจำได้แล้วว่า 1,300 หรือ 1,600 นะครับมันทำให้ค่าการเข้าศูนย์แต่ละครั้งของผมเนี่ยตกอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ผมก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะถ้าเราเข้าบริการนอกศูนย์เนี่ยไอ้ 1,000 กว่าบาทเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายใช่ไหมฮะ ก็เลยตัดสินใจนะเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกที่เข้าไปในปั๊ม Shell นะครับเลือกเกรดน้ำมันผมใช้น้ำมัน Shell 0W-40 ถามว่าทำไมใช้ตัวนี้ เพราะไม่มีให้ใช้ตัวอื่น นะครับว่าจะใช้ 5W30 เหมือนกันแต่ไม่มีก็เลยถามไปถามมาก็คงไม่ต่างกันมากมั้งฮะ สรุปนะฮะรถผมตอนนี้ 149,000 กิโลเมตร นะครับเปลี่ยนน้ำมัน 0W-40 ของ Shell สังเคราะห์แท้ปริมาณ 1 แกลลอนเนี่ยประมาณ 2,800 บาท เพิ่มอีก 1 ลิตรอีกประมาณ 700-800 บาทรวมค่าน้ำมันเครื่องคือ 3,000 กว่าบาท ผมว่าก็ไม่ได้ต่างกับการเข้าศูนย์นะครับ และที่สำคัญคือ มันก็โอเคนี่ เพราะผมขับดีมากผมว่ามันไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ไม่หนำซ้ำตอนถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาเนี่ยผมไปดูที่หน้าปั๊ม Shell เนาะครับนี่ในเครื่องดูดของเขานะเครื่อง suction อ่ะ โอ้น้ำมันกลายเป็นว่าน้ำมัน Mobil 1ก็ดำเหมือนกันดำปิ๊ดปีเลย นะครับก็โอเคแล้วแหละเป็นความพอใจนะครับส่วนกรองน้ำมันก็ใช้กรองทั่วไปก็ใช้ได้ราคา200กว่าบาทเขาบอกเป็นของเดียวกับของมิตซู ก็โอเคผมไม่แตกต่างอะไร แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแชร์คือเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายหน้าน้ำมันเฟืองท้ายหลัง นะครับคือสิ่งที่ผมคิดอยู่แล้วว่าทำไมการเข้าศูนย์ทุกครั้งต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายแต่ปกติในบิลเนี่ยจะเขียนว่า3ลิตรนะครับรวมประมาณ 1,000 บาทใน3ลิตรนะครับผมไป search คู่มือมา Subaru Forester SJ เนี่ยบอกว่าน้ำมันเนี่ยเขาใช้เป็น7เป็นสูตร สูตร น้ำมันเฟืองท้ายหน้าเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นสูตรผมจำไม่ได้ว่า 75W-90 หรือ 85-90 อะไรไม่แน่สักอย่างเนี่ยฮะ น้ำมันเฟืองท้ายหลังนะมีให้เลือกได้ระหว่างเกรด 90 ธรรมดา กับเกรดไอ้เมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ 75W-90 เนี่ย ผมก็พยายามไปหาข้อมูลเนาะสุดท้ายมีคนเขียนในกลุ่มของ Subaru XV เมื่อหลายปีมาแล้วว่า เขาอ๋อไปถามในกลุ่ม Forester ใน Facebook ก่อนเขาบอกว่าสุดท้ายเขาก็ยืนดูเนาะเขาก็ใช้น้ำมัน Shell เกรด 90 เกรด 90 ธรรมดาคือ ทั่วไปอ่ะพอไปในปั๊มเมื่อวานผมก็หยิบคู่มือให้เขาดูเนาะบอกว่าอ๋อ เขามีน้ำมันทั้ง2ตัวเลย ตัวที่1คือเกรดสังเคราะห์ที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ 85-90 ตัวนี้ลิตรละ700 บาท ในขณะที่น้ำมัน SAE 90 ธรรมดาเกรด ลิตรละ200 กว่าบาทผมก็เฮ้ยที่เติมในศูนย์ทั้งหมดเนี่ยมันเติมน้ำมันเกรดธรรมดามานี่หว่าตัดสินใจเปลี่ยนละกันเปลี่ยนไปใช้น้ำมันตัวสูงซึ่งใช้ลิตรละ700 กว่าบาท ขั้นตอนการเปลี่ยนเนี่ยต้องบอกว่าน้ำมันเฟืองท้ายหลังดูแล้วเปลี่ยนไม่ยากช่างที่ไหนก็ทำได้นะครับบล็อกทั่วไปทำได้คือ มันจะมีรูอยู่2รูรูที่1เป็นรูตัวล่างเนี่ยเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม หมุนเพื่อถ่ายนะครับส่วนรูเติมเนี่ยรูนี้ของเราเนี่ยมีเซ็นเซอร์น้ำมันเฟืองท้ายหรือ differential temperature ตัวหลังเนี่ย ล็อกอยู่ก็ถอดเซ็นเซอร์ออกซะช่างก็รู้แหละฮะถอดคลิปเซ็นเซอร์ออกแล้วก็หมุนประแจก็จะเป็นรูถ่ายเข้า ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะเติมไปมันก็ล้นออกได้แค่นั้นแหละ ก็ง่ายมากปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จเรียบร้อย พอถึงคราวน้ำมันเฟืองท้ายหน้านี่นะฮะปัญหา ช่างมันก็หาแหละมันไม่เคยทำ นะครับหาไปต้องถอดพลาสติกออกชุดหนึ่งก่อนมันไปขวางนะครับถอดในตัวโครงด้านล่างถอดปั๊บก็จะเห็นติดอยู่กับน้ำมันเกียร์ ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับน้ำมันเกียร์เราไม่ยุ่งนะฮะเราเปลี่ยนไปที่เฟืองท้ายหน้าซึ่งเราดูดีๆก็ไล่ตามไปพวกเพลาขับเนี่ยไล่ไปก็เจอเลยจะเห็นว่ารูมันจะมี รูสำหรับถ่ายออกไม่ยาก รูสำหรับเช็ค รูสำหรับเช็คคือรูอะไรรู overflow ไม่มีอะไรฮะก็คืออีกรูหนึ่งคือรูเติมรูเติมไปอยู่ข้างบนนิดนึงฮะแต่เห็นว่าเวลาเข้าศูนย์เนี่ยเวลาเขาเติมน้ำมันเฟืองท้ายก็จะมีตัวจะงอยอย่างเงี้ยเนี่ยไปเกี่ยวแล้วก็ปั๊มขึ้น ซึ่งก็ต้องใช้วิธีนั้นแหละฮะ ประเด็นอยู่นี่ฮะ ไม่มีเครื่องมือเปิดผมจำได้ว่าเป็นประแจ หัวแฉกไอหัวดาวฮะตัวใหญ่ๆหน่อยศูนย์มันก็วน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 ช่างมันก็วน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 งั้นแหละฮะ โทษนะครับพี่ ผมไม่มีประแจเบอร์เนี้ย บาสเขาให้ผมตกใจมากเลยคือ ตรูอุตส่าห์ทำจนจะหมดแล้วเหลืออย่างเดียวแม่งไม่ได้เปลี่ยนให้ แต่ก็ทำใจฮะสุดท้ายผมเปลี่ยนเฟืองท้ายมาเนาะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยน กรองน้ำมันเครื่องและเหลือน้ำมันเฟืองท้ายหน้าเพลาหน้าก็ เอาเว้ยเดี๋ยวผมเข้าเมื่อไหร่1 160,000 กิโลคือครบ 40,000 ลูก 40,000 เนาะเดี๋ยวศูนย์จะทำใหญ่ ผมตั้งใจแล้วว่าครั้งหน้าผมจะกลับไปศูนย์ก็เดี๋ยวครั้งหน้ากลับไปศูนย์อาจจะหิ้วน้ำมันในตัวแพงไปด้วยน้ำมันเฟืองท้ายตัวแพงที่บอกลิตรละ700 บาทนะฮะ ก็เพราะว่าศูนย์บอกเลยว่าศูนย์ที่ผมไปเขาบอกเนาะ ว่าพี่เอาอะไหล่มาเองเอาน้ำมันมาเองก็ได้เขาคิดเฉพาะ ค่าแรง ไอ้นี่ศูนย์เยี่ยมนะผมตอบเลยว่าศูนย์เยี่ยมมาก เขาทำตัวเป็นเสมือนช่างให้เราอะยอมคิดค่าแรงซึ่งพวกนี้ผมมองว่าเขาชำนาญในความเป็นซูบารุเนาะ พี่จะหาอะไหล่พี่จะหาโช้คอัพพี่จะหาสปริงพี่จะหา part แต่งไปเหอะเขาก็คิดค่าแรงเข้าไป ก็ เอาเป็นว่า สรุปนะครับการนำรถ Subaru Forester SJ ซื้อปี 2016 นะฮะอายุรถตอนนี้ 4 ปีเต็ม เกินมาเป็นหลักวันนะครับระยะทางวิ่ง 149,000 กิโลเมตรไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ Shell โอเคทั้งหมดยกเว้นน้ำมันเฟืองท้ายหน้าที่ช่างไม่มีประแจเปลี่ยน ผมก็คิดว่าเนาะ เดี๋ยวเฟืองท้ายหน้าถ้าเอาน้ำมันตัวดีไปก็จะทำสัก 2-3 หมื่นกิโลเปลี่ยนสักทีนึง ไม่เป็นไร แล้วก็การเข้าศูนย์ผมจะทำครั้งเว้นครั้งหรืออาจจะเริ่มห่างขึ้น2ครั้งเว้น ทำศูนย์1ครั้งเว้น2ครั้ง1อะไรประมาณนี้แต่ทุก 40,000 กิโลผมย้ำเนาะว่าผมจะเข้าศูนย์เพราะน้ำมันเกียร์ผมจะเปลี่ยนที่ศูนย์เท่านั้นได้ยินมาเยอะแล้วว่าน้ำมันเกียร์มันส่งผลให้เกียร์เสียประมาณ 40,000 บาท ผมยัง ไม่อยากเสียเงินก้อนนี้ให้เป็นว่าให้ช่างผู้ชำนาญการทำดีกว่า มันจะมีเรื่องรอเกียร์เย็นเติมน้ำมันเท่านี้ไม่ให้ล้นอย่างนั้นอย่างนี้ ฮะตัดปัญหาไปเถอะส่วนน้ำมันเฟืองท้ายหน้าเฟืองท้ายหลังน้ำมันเครื่องผมก็ปล่อยไปเถอะ จบเลย นะครับ แล้วก็ขอ recap นิดนึงผมเข้าศูนย์ครั้งล่าสุดที่ 14,500 เนาะเป็นไปเปลี่ยน ตั้งใจเลยว่าปีใหม่ผมจะไปเที่ยวเหนือ จะไปเปลี่ยนเบรก 149,000 กิโลนี่นะฮะไปปุ๊บ ยกขึ้นห้อยเลยไม่มีครับไม่ได้เข้าศูนย์นะตั้งใจเปลี่ยนเบรกสุดท้ายแล้วเบรกพี่ยังมีอยู่อ่ะผมก็เฮ้ย นี่มัน 149,000 นี่มัน 150,000 เบรกยังไม่เคยเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลัง สุดยอดไหมฮะ อาจจะเพราะซูบารุมันอืดก็ได้มั้ง <laughs> เบรกน้อยออกตัวช้านะครับแล้วก็เบรกน้อยทำให้การเบรกเราต่ำลง แต่ก็ถ้าเกิดใครเหยียบเยอะๆอัดเยอะๆไอ้นั้นเบรกเยอะก็อีกเรื่องนึงนะครับก็ขอยืนยันอีกเสียงนึงว่าเบรกทนจริงๆโช้คอัพก็ยังไม่มีปัญหาแต่กลับเป็นว่าพอยกรถขึ้นอย่างว่าก็พี่หาหน่อยดิมีอะไรเสียยกขึ้นแล้วเสียค่าแรงไปแล้ว ก็กลายเป็นเปลี่ยนพวกบุชช่วงล่างหลังพวกกันโคลงหลังนั่นเองก็ข้างละ 1,600 สองข้างก็ 3,000 กว่าบาทแล้วก็มีค่าแรงวันนั้นจำได้ว่าเข้าไป 3,000 หรือ 4,000 กว่าบาทวันนั้นเนาะ ก็เท่านี้ครับอัปเดตตรงนี้ก่อนไว้มีอะไรครับอัปเดตกับ Subaru Forester คันนี้เรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันที่ หลังจากนี้จะลองใช้ Shell ไปจะเป็นยังไงบ้างแต่ผมบอกณวันที่เปลี่ยนแรกๆเลย ไม่ต่างกันหรอกฮะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็แพงเหมือนกันเบรกสังเคราะห์เหมือนกัน ความหนืดที่กว้างกว่าไม่ได้อาจจะส่งผลที่ดีกว่าด้วยซ้ำไป แถม ได้เครื่องดูดฝุ่นแถมมาด้วย เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ไม่ใจกี่บาทเนาะเป็นของ Shell Helix แถมมาให้ ครับตามนั้นค่าแรงก็ไม่ต้องเสีย ของแถมก็มี น้ำมันก็เหมือนกันแหละ นะครับโอเคบ๊ายบายขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ